พี่ดอย
สวัสดีครับผมศิลาราชสจเล็กเมืองนนท์ครับ
ไฟต์นี้เราซ้อมมากี่วัน
เดือนกว่าครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
สจเล็กเมืองนนท์ครับ
อ่ะก็อยู่ที่นนท์ที่เดิม
ครับ
มีใครช่วยเป็นคู่เป้าซ้อมไฟต์นี้
มีพี่โชคดีแม็กจันดีแล้วก็พี่ๆในค่าย
ตอนนี้เราอายุ
สิบเจ็ดครับ
สูงเท่าไหร่
ร้อยหกสิบห้าร้อย
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
ห้าสิบสี่
มวยสไตล์อะไรครับ
มวยฝีมือครับมวยซ้าย
อ่ะ วันนี้เจอคู่ปรับเก่านะเป๊ปซี่ วันนั้นเป็นไง
ไปพลาดยกสี่ครับ
ออกไปพลาดแพ้ ไปไม่ถอยหรือว่าอะไร
ไปจับในไม่ได้แก้ในไม่ได้
อ๋อก็เลยพลาดแพ้คะแนนไป วันนั้นก็ต่อยเวทที่ร้อยแปดเนาะ
ครับ
วันนี้ก็ร้อยแปดเหมือนเดิม
ครับ
คิดว่าวันนี้เอาคืนก็ได้ไหม
เอาคืนได้ครับ
มั่นใจเลย
มั่นใจครับ
และล่าสุดต่อยใครไป
ก็ต่อยพี่เป๊ปซี่ครับ
อ๋อวันนี้มาแก้มือช่องเจ็ดสี
ใช่ครับ
เราเคยมาต่อยช่องเจ็ดยัง
เคยมาแต่ต่อยคู่หลังครับ
อ๋อ อืม ก็ไม่ตื่นเต้นแล้วนะ
ไม่ตื่นเต้น
อ่า แต่นี้เปิดหัวคู่แรกเลย
ครับ
คิดว่าวันนี้เอาคืนได้
คืนได้
เมื่อเช้าสอบหนักยัง เป็นไงบ้าง
สอง พอดีครับ
มาพอดีมาสบายเนาะ ร่างกายตอนนี้
เต็มร้อย
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับ
พร้อมมาเอาชนะคือเลย พร้อมมาแจ้งเกิดในช่องเจ็ดเลย
พอ
คุ้มมากี่กิโล
สามสี่โลได้
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดตอนนี้
สามสิบสี่สิบกว่าครับ
คนจังหวัด
ศรีสะเกษครับ
เด็กศรีสะเกษอ่ะฝากเชิญชวนแฟนคลับ
ฝาก เอฟ ซี แฟนคลับช่วยเป็นกำลังใจให้ผมนะครับวันนี้ผมเต็มที่แน่นอน
เอาพร้อมมาแจ้งเกิดเอาชัยชนะด้วยนะ
ครับ ครับ
อ่ะขอให้โชคดีก่อนครับ